ค่ะกราบสวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้ วันที่ สิบเจ็ด เดือน เจ็ด เนาะค่ะ กรกฎาคม สองห้าหกแปด กับการตามหาตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องเข้ามาแล้วซอยแอดกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นในเด้อค่ะ มื้อนี้อากาศร้อนเอ้าบ่พี่น้องทั้งบ้านฝนตกบ่ค่ะ อยู่บ้านแอดพ่อลิ่นลิ่นนี่ละลิ่นแล้วก็เศร้าไปไสบ่ ให้ <coughs> ขออภัยค่ะ เป็นจังไดพี่น้องรัฐบาลไทย หลังจากที่ผลออกแล้วหมานบ่ค่ะ ทุกสูตร มีเข่ามีหลุดเนาะค่ะ ทางช่องของเฮาเข่าบนลางเนาะ อ่าตัว สี่ สองอ่าสอง สี่เป็นตัวกลับเข้า สี่ สอง ที่เซียนสารคาม สอง หก นี่เป็นของแอดเข่าตรงๆเนาะ ค่ะ งวดนี้เข่างวดหน้าก็ใช่ว่าอาจจะเข่าอีก เพราะว่าสูตรมีเข่ามีหลุด ให้พี่น้องใส่วิจารณญาณหลายๆเนาะค่ะ ใส่วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ ไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะ คำเตือนวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงไม่มีเจตนาหลอกลวง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ อ่า เขามาแล้วพี่น้องซอยแอดกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นในเด้อค่ะ อ่าช่องเฮาช่องน้อยๆเนาะพี่น้อง อ่ากว่าจะมาฮอดมือนี้ได้ก็ย้อนพี่ย้อนน้อง อ่า ซอยเนาะกันดันขึ้นมาจังย่างมาฮอดมือนี้ ถามว่าประสบความสำเร็จไป อ่าบ่ทันได้ไปฮอดไสอยู่ดอกค่ะ ทางยังยาวไกลข้างหน้าซองเห็นหูอุดหลูดอยู่ไกลๆก็ถ้าพี่ถ้าน้องดันคือเก่านั่นละเนาะ ค่ะ สูตรก็มีเขามีหลุด สำหรับคลิปนี้ แอดจะเอาสูตรเด่นบนล่าง โอ้ทองขนาดกินเขาวังหันเนี่ยเนี่ย สูตรเด่นบนล่างตัวเดียว อ่า สูตรตัวเดียวนี่ละแห้งหลุดง่าย แต่ว่าสามสูตรนี้ยังไม่หลุด เดินมาหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้างวดติดสูตรหนึ่งสูตรหนึ่งกะหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้างวดติดอีกสูตรหนึ่งกะหนึ่งสองสามสี่ห้า แต่ละสูตรเดินมาหาหางวดยังบ่หลุดเนาะค่ะ หางวดยังบ่หลุด แต่สูตรหนึ่งไปชนกับสูตรเด่นของแอดที่ได้ ห้าสิบห้างวดยังไม่หลุด ถ้างวดนี้ผ่านจะเป็นงวดที่ห้าสิบหกที่ยังไม่หลุด อาจจะเป็นคลิปแรกที่แอดลงไปพี่น้องหลายท่านเข้าไปเบิ่งอ่าเบิ่งคลิปให้จบพี่น้องก็จะได้รายละเอียดเนาะค่ะ อ่า ถ้าผ่านงวดนี้จะเป็นงวดที่ห้าสิบหก ที่ยังไม่หลุดเลยเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี รุ่นเก่าๆที่ตามก็จะเห็นข้อมูลแนวทางจริงๆนะคะ อ่าบางท่านเขามารับชมใหม่ก็ว่าว่าคือเก่งแต่เนาะบ่ได้เก่งดอกค่ะพี่น้องเฮาเว้าไปตามสูตร คำนวณกะคำนวณตามวิธีทำตามสูตรที่เฮาแกะขึ้นมา มันอยู่ที่ดวงมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ อ่าแต่ตัวแอดเองเป็นคนเฮ็ด กะบ่สามารถที่จะเอาไปนำ คันเว้าตรงๆก็บ่สามารถที่จะซื้อได้เพราะว่า ว่าแต่แอดจับบ่ได้มันแสลกโลดพี่น้องมันกินเจ้าของเนาะมันพากินพี่น้องพร้อมเนาะ เพราะฉะนั้น เอฟ ซี รุ่นเก่าจะรู้ว่าแนวทางเฮาไปจั่งใดมาจั่งใดเนาะ บ่เป็นการเสียเวลาเข้าสู่แนวทางเลยค่ะ ไปดูที่สูตรแรกเนาะค่ะพี่น้อง ไปดูที่สูตรแรกแอดเฮ็ดมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้างวดติดตัวเดียวยังไม่หลุดเนาะค่ะยังไม่หลุด งวดแรกเฮ็ดได้แปด มาที่แปดเจ็ดล่าง งวดต่อมาได้สองเม็ดเดียวมาที่ สองศูนย์ล่างไปฮอดบนได้ค่ะสามห้าสองเนาะสองมาบนล่าง งวดต่อมาได้หกเม็ดเดียวออกที่ศูนย์หกล่าง งวดก้อนนี้นะคะได้สี่ผลออกที่สองสี่หก งวดเมื่อวานนี้ได้หกเม็ดเดียวผลออกที่สองหกล่างเนาะค่ะ งวดนี้อ่างวดหน้าบ่แม่นงวดนี้ <coughs> ขออภัยค่ะ งวดวันที่หนึ่งเดือนแปดหกแปดเนาะค่ะได้เลขแปด แอดลงหน้าเฟซนะคะเนาะค่ะเห็น เอฟ ซี เขามาคอมเมนต์ว่าแอดงวดนี้แปด ติดดับว่าซั่นเนาะค่ะ อ่ากะว่ากันไปตามสูตรเนาะพี่น้อง อ่าสูตรดับ ก็เกิดได้ดับได้สูตรเกิดก็ดับได้เกิดได้ ทุกสูตรให้พี่น้องเบิ่งว่าทุกสูตรมีเข้ามีหลุด บ่มีอีหยังอยู่เที่ยงที่ลี่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เพราะฉะนั้นพี่น้องใส่วิจารณญาณเบิ่งเอาว่าเป็นตาใส่บ่เป็นตาเอานำไปใส่บ่เนาะค่ะแอดมีหน้าที่เฮ็ดสูตรส่งให้พี่น้อง ส่วนพี่น้องสิจับบ่จับก็ขึ้นอยู่ที่วิจารณญาณของพี่น้องนะคะ อ่า ให้ตองเบิ่งคักๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะไปดูสูตรที่สองกันค่ะ แอดก็รับประกันบ่ได้ว่าสูตรใดสิมาสูตรใดสิบ่มาเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็เว้าตามสูตรแอดเป็นผู้เฮ็ดสูตรเกาลงมาแจกพี่น้องตาม ตามเฮาเฮ็ดได้นั่นล่ะเนาะค่ะ สูตรนี้ก็เดินมาห้างวดติดยังไม่หลุด งวดก่อนได้เก้าออกสามศูนย์เก้างวดที่ได้สองมาสอง อ่าสามห้าสองสองศูนย์ชนกันกับสูตรวังหันเนาะค่ะงวดต่อมาได้ศูนย์ออกศูนย์หก งวดต่อมาได้สี่ออกสองสี่หกงวดหมู่บ้านได้สอง สองมาบนล่างค่ะพี่น้อง สามสองสี่สองหก นะคะถ้าเอาเทียบชนกับสูตรนี้ก็จะประกบคู่ได้ที่สองหกเห็นป่ะค่ะ สองหก สองหกนี่นะคะ ออกที่ล่าง งวดทัดขึ้นไปชนกันที่เลขสี่มาสี่หก งวดทัดขึ้นไปบ่ชนประกบคู่ออกที่ศูนย์หก งวดทัดขึ้นไปชนสองมาสามห้าสองสองศูนย์ งวดทัดขึ้นไปอ่าบ่ชนอีกนะคะ แยกกันไปที่แปด แปดเจ็ดกับศูนย์เก้าไปดูชุดตัดสินเนาะค่ะพี่น้องคือสูตรที่สามเนาะค่ะ สูตรที่สามได้กี่งวดเนาะค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้างวดติดยังไม่หลุดเหมือนกันเนาะค่ะ ได้แปดมาแปดเจ็ดได้ศูนย์มาสองศูนย์ได้หกมาศูนย์หก ได้หกมาสี่หก หมู่บ้านนี่ได้สี่เม็ดเดียวพี่น้อง มาสองสี่ที่นี่เนาะค่ะ อ่าแอดจะเทียบชนให้พี่น้องเบิ่งว่าอ่าสูตรเดินไปยังไงเฮาลงก่อนหวยออกอยู่แล้วเนาะค่ะ สำหรับผู้ที่เขามาคอมเมนต์แม่นหลังหวยออกคุณดูคลิปให้จบดูวันที่ เรามีสถิติลงอยู่เนาะค่ะ อ่าเฮาบ่อยากพูดถึงเนาะ อ่าเฮาเว้าเรื่อง บวกบวกดีกว่า อานิสงส์มันจะไปตามแนวความคิดบวกแนวความคิดลบ ผู้ใดกินข้าวผู้ใดก็อิ่มพี่น้องผู้บ่อิ่มก็คือผู้บ่ได้กินเนาะค่ะ อันนี้เฮาจะขอปล่อยผ่านเนาะ สำหรับ เอฟ ซี รุ่นแรกๆรู้จักดีว่าแอดเป็นคนจังใดวางแนวทางแบบใด เฮาบ่จำเป็นต้องเข้าไปอธิบายกับคนที่เขาดูคลิปไม่จบแล้วไม่ได้ติดตามเราจริงๆเนาะค่ะ ทุกสูตรทุกตัวเลขทุกแนวทางไม่มีการแก้ไข เข้าคือเข้าหลุดคือหลุด ถ้าหลุดก็แสดงว่าฝีมือเฮาบ่ถึงเฮาจะได้เอามาปรับปรุงเจ้าของ ถ้าเข้าแอดก็ดีใจนำ อ่าทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุด เนาะค่ะ ถ้าแอดมั่นใจว่าแอดเฮ็ดเข้าทุกงวด มั่นใจว่าสูตรนี้ต้องมา แอดกางมุ้งซื้อเอาแต่กับลูกแล้วพี่น้องเนาะค่ะ สัจธรรมความจริงก็คือมันเป็นแบบนั้นนะคะสำหรับผู้ที่เขามาคอมเมนต์บ่สร้างสรรค์เชิญป้ายหน้านะคะ เพราะว่าช่องเฮา อายุแบบสงบอยู่แบบพี่แบบน้องเนาะค่ะ คุณไม่ชอบก็แค่ผ่าน นะคะ ไม่ชอบก็แค่ผ่านมักกะจัดคัดกะผ่าน เพราะว่า เอฟ ซี แอดอยู่ทางช่องอ่าอยู่ทาง YouTube เนี่ย เกือบ เก้าพัน คนเนาะค่ะ มันจะมีหลุดขึ้นมาแบบนี้แค่ไม่เกินสองคนอ่ะค่ะ เอฟ ซี ดีๆเยอะแยะแอดเว้าถึงเฉพาะผู้ที่ลบแค่นั้นเด้อพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องผู้ที่เข้าใจสถานการณ์ช่องไหนๆก็โดนเหมือนกันแอดนะคะมาคอมเมนต์บอก ก็โพดโพ่โพดเนาะพี่น้องเนาะ แค่ไม่ชอบคุณก็ผ่าน คุณเป็นผู้ชายแอดเป็นผู้หญิง ก่อนคุณจะพิมพ์คอมเมนต์ลงมา คุณไม่ละอายเหรอคะว่า อ่า คุณมาต่อว่าจังซั่นนู่นนี่อ่า แอดเป็นคนสาธารณะพูดได้ค่ะพี่น้อง การที่คุณจะพูดดีหรือพูดไม่ดีลงสาธารณะ ก็เท่ากับว่าคุณประจานตัวเอง ไม่ได้ประจานที่แอดหรอกเพราะว่า เอฟ ซี แอดรุ่นเก่าๆนี่ รู้จักดีว่าแอดเป็นคนยังไงเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณโชคดีกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะให้เราโชคดีเด้อค่ะ เพราะว่าเฮาเฮาบ่อาฆาตเฮาเข้ามาสาธารณะคือคืออยากให้ แอดบ่ได้เอาเพื่อว่าให้ตัวเองอ่านู่นนี่นั่นพี่น้องรู้จักดีนะคะ คนประเภทนี้จะเห็นโพสต์ช่องอาจารย์ใหญ่เนาะ เห็นอาจารย์ใหญ่ท่าโชคอยู่มือนึงเนาะค่ะอ่าเพิ่นพอซ้ายคือกันพี่น้องเนาะค่ะแอดบ่บังอาจดอกย่านเล่าอยู่เนาะค่ะก็ขอให้เล่าโชคดี มีอายุมั่นขวัญยืนโชคดีกับทุกหม่องทุกบอนที่เล่าผ่านไปเด้อพี่น้องเนาะค่ะ เฮามาเบิ่งสถิติงานเฮาบัดนี้นะคะ สูตรนี้ นะคะชน สูตรที่หนึ่งได้เก้าสูตรที่สองได้แปดสูตรที่สามได้แปดชนแปดมาแปดเจ็ด สูตรที่หนึ่งได้สองสูตรที่สองได้ศูนย์สูตรที่สามได้สองมาสองศูนย์ล่าง เอาเฉพาะชุดที่ประกบได้ส่วนจะไปบนเป็นตัวแถมพี่น้องใส่วิจารณญาณเอา สูตรที่หนึ่งได้ศูนย์สูตรที่สองได้หกสูตรที่สามได้หกผลออกศูนย์หกจับคู่เข้า หมวดต่อมานะคะสูตรที่หนึ่งได้สี่ สูตรที่สองได้หก สูตรที่สามได้สี่ประกบคู่เข้าที่สี่หก หมวดหมู่บ้านนี่นะคะพี่น้อง สูตรที่หนึ่งได้สอง สูตรที่สองได้สี่ สูตรที่สามได้หกปรากฏว่าเข้าบนล่างสองสี่ สองหกนะคะ เข้าบนล่างที่นี่สูตรที่หนึ่งได้เก้า สูตรที่หนึ่งได้ศูนย์ อ่ะสูตรที่หนึ่งได้เก้าสูตรที่สองได้ศูนย์สูตรที่สามได้แปด ประกบคู่เข้ามาสี่งวดติดหนึ่งสองสามสี่ สี่งวดติด ถามว่างวดหน้าเป็นตามาบ่แอดแอดกับบ่รู้คือกันพี่น้องเพราะว่าเราทำไปตามสูตร คำนวณไปตามสูตรนะคะ พี่น้องคิดว่าสี่งวดที่แล้วยังไม่หลุด งวดที่ห้า มันคุ้มบ่กับเฮาจะแลก เพราะว่าแอดย้ำเสมอเลยว่าทุกสูตรมีเข้ามีหลุดเนาะ ถ้ามันมาแอดก็ดีใจด้วยพี่น้องแอดก็ <laughs> ก็บ่รู้คือกันล่ะล่ะเนาะค่ะบ่รู้คือกัน อ่า เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าสูตรนี้จับยังไงดีเพราะว่าสูตรศูนย์ แปดอ่าแปด เก้า ศูนย์ไปชนกับสูตรที่ ติดบนล่างห้าสิบหกงวดห้าสิบห้างวดที่ยังไม่หลุด แปดเก้าศูนย์เลยงวดนี้ ถามว่าอยู่นี่ฟันเม็ดเดียวกันนะแอดฟันบ่ได้พี่น้องแอดบ่รู้คือกันแอดเฮ็ดไปตามสูตร คันถามว่าสามตัวนี้ตัวตัวใดเด่นก็มู เด่นหมดทั้งสามตัวเลยเพราะว่าตอนนี้เราเฮาวางแนวทางไปแล้วสี่สูตร ชนแปดกับศูนย์แล้วอย่างละสามสูตร พี่น้องก็เอาไปไล่เบิ่งเอาสูตรนี้ออกมาพร้อมยังมีแปดเก้าศูนย์อีกมีให้เห็นแน่นอนแต่แอดก็บ่กล้าฟันว่ามันจะเป็นตัวใดเพราะว่าแอดยังไม่ได้เข้าไปทำสูตรดับเนาะค่ะ เอาสิบสองนาทีแล้วพี่น้องค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องที่เขามารับชมมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเดอร์ค่ะ คลิปต่อไปจะเป็นหลักหน่วย หลักสิบหลักหน่วยบนหลักสิบบนยังไม่หลุดงวดนี้ก็เข้าที่เลขสองเดี๋ยวแอดจะเอาทยอยสูตรที่ เดินยาวๆมาลงก่อนเพื่อพี่น้องจะได้ไปจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะ ค่ะเอาสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้สากอน พอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ